Catch 'em all.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ แก้delayไฟเลี้ยวแล้วก็ใส่แผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับผมของเกม Euro Truck Simulator 2 นะฮะ รถตัวอย่างวันนี้นะฮะจะเป็น UD กับที่ผมได้ลง mod รถไปก่อนหน้านี้นะครับผม ด้วยวิธีง่ายๆกับ Photoshop นะครับผมทำง่ายๆนะครับผมอ้าวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเอาละครับไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมีไฟล์ SCS หรือว่าไฟล์รถนั่นเองนะฮะ หรือจะเป็นไฟล์ zip ก็ได้นะทุกคน ถ้าเป็นไฟล์ zip เราก็แยกไฟล์แล้วเอา SCS ตัวนี้ของรถออกมาก่อน แล้วพอเราได้ SCS ตัวนี้มา เราก็คลิกขวาฮะ กด rename เพื่อที่เราจะเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ SCS ตัวนี้นะฮะ ก็กดลบไปก่อนเลย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไฟล์ zip นะครับ zip กด enter ครับผม คลิก yes ฮะ นี่ฮะ พอได้เป็นไฟล์ zip แล้ว พอมันมาเป็นไฟล์ zip แล้ว เราก็กดแตกไฟล์ครับผม รอสักครู่นะฮะ นี่ได้มาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะลากมาไว้ตรงนี้ นี่ฮะ พอเราได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วนะ ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเช็คดูว่าตัว delay ไฟเลี้ยวที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ตัวรูปป้ายทะเบียนมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ต้องเช็คให้ดีก่อนนะ แล้วก็จำไว้นะครับ แล้วก็จะไปทำใน Photoshop ส่วนตัวนี้ผมจะแก้delay ไฟเลี้ยวเลย ไม่ใช่เลยสิ เป็นอันดับแรกก่อน กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา มาที่ dev นะฮะ แล้วก็มาตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ truck แล้วกดเข้าโฟลเดอร์ UD Newcon ตัวนี้มาก่อนนะครับผม แล้วก็มาหาตัวนี้นะครับ Intero อะไรนี่แหละผมอันนี้มาหาตัวนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วก็มาตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะทุกคน แล้วเราก็กดเปิดดับเบิลคลิกเลยเพราะผมทำเป็นเปิดด้วย Notepad อยู่แล้วนะฮะ ปุ๊บ พอเรามาเราก็จะมาหาคำว่า Blinker Delay นะฮะ ตัวนี้มันอยู่ที่ 0.4 มันแล้วแต่รถนะ บางรถบางคันก็จะอยู่ที่ 0.333 แล้วก็ปรับรถมาเอา แล้วก็กะระยะเอา ผมก็อ้าวจุดหาย ผมก็จะลบ 05 แล้วกันไอ้5นะฮะ แล้วก็กดกากบาทครับแล้วก็เซฟ อันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ จะ มาดูผมจะพามาดูนะฮะว่าป้ายทะเบียนรถมันอยู่ตรงไหน อัปเกรดนะฮะ ตรงนี้นะฮะคำว่าเพจนะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยนี่นะฮะ เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วพอเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จำไว้นะฮะว่ามันอยู่ตรงไฟล์ไหนโฟลเดอร์ไหนนะฮะ แล้วเราก็ จะไปเปิด Photoshop กันนะทุกคน นะครับพอเราเปิด Photoshop ขึ้นมาแล้วก็ เหมือนเคยฮะ คือผมจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ป้ายทะเบียนที่เวลาเราเลือกด้วยนะครับเราจะไม่งงว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะทุกคน นะฮะเราก็มาที่ไฟล์ Open นะฮะ แล้วก็ Desktop ฮะเพราะว่าไฟล์เราวางไว้ที่ Desktop อยู่ไหนวะอยู่นี่นะทุกคน ดับคลิกเข้าไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวโลโก้มันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนป้ายทะเบียนมัน อันนี้แน่เลย เราจำไม่ผิด นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโลโก้ไอ้อันนี้ก่อน ทุกคนถ้าใครทำตามผมแล้วนะครับเปิดรูปภาพไฟล์ DDS ใน Photoshop ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกรอบนะครับผมลิงก์วิธีการทำนะว่าทำแบบไหนลงไฟล์ DDS ในปลั๊กอินของ Photoshop นะฮะมันถึงจะเปิดได้นะฮะพอเราติ๊กแล้วเราก็กด Open แล้วก็ตรงนี้ก็ทุกครั้งนะครับตอบคำว่า no นะครับผม มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาแล้วก็มาที่ไฟล์อีกรอบฮะ ก็ Open ทีนี้ก็จะมา ที่ This PC ดาวน์โหลดเพราะว่าผมเอาป้ายทะเบียนไว้ตรงนี้นะ นี่นะทุกคน ปึ๊บ ติ๊กที่ป้ายทะเบียนแล้วกด Open แล้วกดตรงสี่เหลี่ยมนี่นะครับเพื่อที่จะครอบตัด แล้วก็กด Ctrl C แล้วก็มาหน้านี้ มาหน้า โลโก้ตัวนี้ที่เรา เข้ามาแรกๆนะฮะแล้วก็กด Ctrl V เพื่อวางป้ายทะเบียน พอมันเข้ามามันหน้าใหญ่ใช่ไหมแล้วก็กด Ctrl T เพื่อครอบ แล้วก็เราจะลดระดับมัน ให้เท่ากับ ป้ายทะเบียนเขียวๆนี้นะฮะ แล้วก็กดเลื่อนนะฮะตามนี่เลย ได้ละแล้วก็กดถูกตรง เครื่องหมายถูกตรงขวาบน ปึ๊บนี่ได้แล้วฮะ พอได้แล้วก็มาที่ไฟล์ครับผม Save As แล้วก็ที่ Desktop แล้วก็มาไฟล์ รถ แล้วก็เข้าไปตัวเดิมนะฮะที่เราเอาไฟล์มาเมื่อกี้นะ เพื่อที่เราจะ ไปวาง ทับมัน แล้วก็ มาดูข้างล่างนี้ฮะตรงคำว่า format ตรงนี้นะครับผม เราก็ คลิกลูกศรเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นไฟล์ DDS นะครับนี่ฮะแล้วมันจะมาทับตัวนี้นะทุกคน ตัวเขียวๆนี่ฮะเพราะนี่แล้วเราก็เซฟ ก็กดโอเค แล้วก็กดเซฟ นี่ครับอันนี้คือได้แล้วนะ ได้แล้วนะทุกคน แล้ว ทีนี้ ผมก็จะมาเปลี่ยน ป้ายทะเบียนรถที่ว่าเราใช้รถเรามันจะเห็นนะ แล้วก็มาที่ไฟล์เหมือนเดิมครับ Open เหมือนเดิมครับผม Desktop แล้วก็มาหา ไฟล์รถเราที่เราแตกไฟล์ออกมา แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ป้ายทะเบียนรถผมมันจะอยู่ตรงนี้นะ ผมย้ำก่อนนะครับว่าทุกคนต้องไปเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเวลาทำมันจะได้ง่ายนะฮะเวลาหาไม่ต้องมางมหาอีกรอบนะครับ มาที่ทัก อัปเกรด แล้วก็มาที่เพจตัวนี้เมื่อกี้ก็มา คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็จะเปิดรูปใหญ่ๆดูว่าอยู่ตรงไหนนี่ฮะ เราก็เห็นแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเขียวๆนี้ เราก็กด Open ตอบ No เหมือนเดิมพอมาแล้วเราก็เปิดไฟล์ Open แล้วก็มาที่ This PC ดาวน์โหลดเพราะว่า ป้ายทะเบียนเราอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วกด Open เหมือนเดิมครับคลิกตัว สี่เหลี่ยมใต้ลูกศรข้างบนนี้นะฮะคลิก แล้วก็กดเมาส์ ลากขอบ Ctrl C เปลี่ยนเป็นลูกศรกดมาตรงนี้ Ctrl V นี่ฮะเหมือนเดิมครับพอมันใหญ่แล้วกด Ctrl T แล้วก็ ย่อขนาด ปั๊บ ปั๊บนี่ฮะง่ายนิดเดียวครับผมแล้วกดถูกเหมือนเดิม พอได้แล้วเราก็ มาที่ไฟล์นะครับผม มาที่ไฟล์แล้วเราก็มาที่ Save As เหมือนเดิม แล้วก็ Desktop ครับเพื่อที่จะหาโฟลเดอร์ แล้วเราก็ไปไว้ตรงที่เราเอามาเมื่อกี้ ปุ๊บเลื่อนหาเพจ เข้ามาอีกพอมาหน้านี้แล้ว เราก็มาเปลี่ยนตรงคำว่า format ตรงนี้นะครับ Photoshop PS PDD เนี่ยแล้วก็ติ๊กเลย เปลี่ยนเป็น DS เหมือนเดิมนะครับผมก็จะขึ้นตัวนี้แล้วแล้วก็จะทับตัวนี้นะฮะชื่อก็ ชื่อตัวเดียวกันมันก็จะทับกันนะทุกคนกดเซฟเลยครับกดโอเค แล้วก็ มาเซฟตรงนี้อีก เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะเวลาการเปลี่ยนแล้วก็ย่อไว้ก่อน แล้วเราก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราแตกแล้วที่เราทำเมื่อกี้นะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ปุ๊บ พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ว อันนี้ลากหมดก็ได้นะทุกคน นี่ลากหมดแบบนี้ก็ได้นะหรือจะเอาแค่4ตัวบนเนี่ย ตัวเหลืองๆนี้ก็ได้นะ เอาที่ ไม่ใช่เลย เอาหมดเลย ปุ๊บ แล้วเราก็พอได้ครอบหมดแล้วเราก็มาคลิกขวาพอคลิกขวาเสร็จแล้วเราก็มา add to อะไรเนี่ยตรงเนี้ยครับ ตรงตัวแรกนะ ปุ๊บ แล้วเราก็มากด ที่ zip แล้วเราก็มา ช่องข้างบนนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนคำว่า zip เป็น SCS นะฮะ พอเปลี่ยนเป็น SCS เรียบร้อย ชื่อนี้อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนด้วยดีกว่า ใส่ตัว P ไปสักตัว P ใหญ่นะ แล้วก็มากดโอเคนะครับเพื่อที่มันจะทำไฟล์ SCS มาให้เราเอาไปลงมอดกันนะทุกคน รอสักครู่นะครับ นี่ฮะพอได้ ไฟล์ SCS มาแล้วนะทุกคนนี่นะเห็นไหมที่เมาส์ผมชี้นะมันก็จะเป็นไฟล์นามสกุล SCS นะฮะปกติของคนอื่นจะเป็นกระดาษขาวๆแบบนี้นะแต่ของผมมันเป็นแบบนี้เพราะผมไปเปิดNotepad เวลาผมจะเปลี่ยน delay ไฟเลี้ยวนะฮะมันจะได้ ทำได้ง่ายๆแล้วเราก็ Copy หรือตัดไปก็ได้แล้วก็เอาไปเข้าไปที่มอดฮะ อ๋อแล้วก็วางเลย พอวางเสร็จเดี๋ยวผมจะลบอันเก่าออกก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะแล้วเราก็มาเข้าเกมกันดูนะครับทุกคน นะครับพอเราเข้าหน้าเกมแล้ว เราก็จะได้ไฟล์ SCS ตัวนี้มา นี่ฮะ โอ้ย เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังเกินฮะแล้วก็ ย้ายเข้ามา แล้วกด Confirm ก็ เริ่มเกมเลย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่อู่ รถก่อนแล้วกัน เพื่อที่เราจะ ไปดูนะฮะว่า เราได้เปลี่ยนป้ายทะเบียน ได้ไหม บินไปดีกว่า ใกล้ดี บินมาเรียบร้อย อยู่ตรงไหน นี่ฮะแล้วผมก็จะกดที่ป้ายทะเบียนนี่ฮะทุกคนโลโก้เราก็เปลี่ยนนะ ปึ๊บโลโก้ก็เปลี่ยนแล้วเรามาดูตรงนี้ปั๊บ ทะเบียนเราก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวนะทุกคน นี่ฮะทะเบียนไทยเรา นะฮะพอเปลี่ยนแล้วทีนี้เราก็จะไปดู delay ไฟเลี้ยวกัน โอ้ชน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  โอเค นี่ฮะ delay ไฟเลี้ยวเราก็เปลี่ยนแล้วนะทุกคน แล้วปิดเครื่องกันเดี๋ยวมันลวกหู นี่ครับ เห็นไหมทุกคน จะเป็นกลายเป็นไฟเลี้ยวซิ่งโดยทันทีอัตโนมัติ นะฮะ โอ้สวยงามทีเดียว สวยทั้งป้ายทะเบียน สวยทั้ง delay ไฟเลี้ยว ทำง่ายๆนะฮะด้วย Photoshop นะทุกคนนะถ้าใครมี mod รถแบบนี้ก็สามารถไปทำได้เลย เนี่ยเอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้อง เอาไปใช้กันได้แบบ ง่ายๆนะผมว่ามันไม่ยากนะฮะทุกคนถ้าเข้าใจแล้วเพราะว่าเรา อันนี้เดี๋ยว ถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วผมทำได้แล้วผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ก่อนที่เราจะไปนะฮะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กดให้ผมด้วยนะทุกคน มันไม่เสียตังค์นะฮะ แค่กดจิ้มไว้นะครับผม เผื่อมีอะไรดีๆถูกใจ ท่านนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้ว สวัสดีครับ